โอ้ยเสือกเลื่อยตามไม้
บ่มันเลื่อยตามไม้ โอ้ขวดกัวรุ่นนี้รุ่นนี้ได้เป็นขวดแท้ ห้างเมืองเคืองหัวน้ำมันบักใหญ่เนาะ เอาเด้ให้มันหัวขึ้นสูงๆตัว จับดีๆได้ให้มันโยดลงมาเด้ อย่ายกขึ้นไป ยกขึ้นไปมันก็จะหนีบเลยเจ้า เอ๊ะตัวติดตัวติด ยกขึ้นอีกก่อน ตัวติดยกขึ้นไป ยกขึ้นไป
จับของกลับเข้ามาในมือ
เอาไป เอาจะจับไปก่อนดูจะจับกัน จับไปดี
กลับมาครับ
ป้าโถหนักถึงเลย อ่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ อภินันทนาการแล้วนะครับหัวน้ำหวานรุ่นนี้เป็น ขวดกว่าเลยครับ